เออนี่มันซนจริงๆเลยเนี่ย
แล้วเอาไปแล้วปุ้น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  ปุ้นปุ้นกระจึกกระชักกระจึกกระชักกระจึกกระชักกระจึกกระจึกกระชัก
บึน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  <laughs> เออเออเออลูกเดี๋ยวหัวกระแทก อ้าวนั่น <laughs> อ่ะอ่ะยังเอาหัวไปโขกอีกอ่ะอ่ะ อ่ะลูกไม่เอา มันเอาหัวโขกใหญ่เลย
นี่ฟังโดเรมอนฟังโดเรมอนเปิดโดเรมอนให้ฟัง
มันจะลงมาอีกแล้วมันจะลงมาอีกแล้ว อ่าอ้าวหน้าทิ่มหมามาไม่รู้ด้วยนะลูก ดูมัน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 อ้าว
ไม่ร้องนะไม่ร้องนะร้องไม่โดนนะ
ลงมาเองนะลงมาเองนะร้องแล้วอ้าวเจ็บแล้วสิ สมน้ำหน้า อ่ะหายเจ็บแล้วเหรอ หายเจ็บแล้วเหรอ หายเจ็บแล้วเหรอ